ค่ะ อันนี้ก็มาเป็น10 บาท เหรียญ10 บาทที่รับซื้อนะคะ รับซื้อ10 บาทค่ะ10 บาทสตางค์ทอนพลิกดูเพียงพศ ลักษณะเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ แต่พศเขาต่างกันค่ะ เริ่มต้นที่10 บาทพศ2531รับซื้อเหรียญละ500ถึง1,000 บาท31นะคะ ดูเพียงพศเท่านั้นค่ะ31 10 บาทปี2531 500ถึง1,000ถ้าผ่านใช้อะค่ะ500ไม่ผ่านใช้สวยๆ1,000ถ้าอยู่ในแผงเขียว1,200ค่ะ ส่วนต่อมานะคะ10 บาทปี2541อ๋อเป็นนัดบอกจำนวนผลิตก่อนนะ10 บาท2531จำนวนผลิตเพียง 60,200 เหรียญเท่านั้น นะคะ 60,200 เหรียญค่ะ10 บาท2541ผลิตน้อยหายากนะคะ รับซื้อ500ถึง1,000และ1,200ถึง1,200นี่คือเหรียญ UNC ที่อยู่ในแผงนะคะ ต่อมาอันดับต่อมาก็จะเป็นนี่ค่ะ10 บาท25 10 บาท2541 10 บาท2541ป้านาถรับซื้อที่60 บาทค่ะ เพราะจำนวนผลิตเขาเริ่มเยอะแล้ว10 บาท2541ผลิตเกือบล้านนะคะ980,000เหรียญนะคะพศนี้ ก็ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนจำนวนผลิตไม่ถึงล้านเหรียญก็ถือว่าไม่เยอะนะ ไม่เยอะค่ะ ถือว่าผลิตน้อยเลยแหละ ต่อไปอนาคตอาจจะราคาสูงขึ้นป้านาถเข้าใจว่าอย่างนั้นนะคะ คิดว่าค่ะ ถ้าใครเก็บได้ก็เก็บเลยค่ะ หายาก10 บาท2541นี่ก็หายากแล้วนะคะ ตอนนี้นะตอนนี้แล้วตอนนี้ยิ่งระบบเขาเก็บเหรียญรัชกาลที่9คืนนะคะ วนเหรียญรัชกาลที่10ออกมาใช้นะคะเหรียญก็เลยจึงต้องหายากขึ้น แล้วก็อะไรนะ ระบบที่ใช้จ่าย เขาเรียกใช้จ่ายอะไรนะที่แม่บอกไม่ถูก เรียกไม่ถูกที่เขาไม่ต้องใช้เงินกันนะ ใช้สแกนใช้อะไรกันเงี้ยเหรียญยิ่งจะหายากมากเลยนะคะ ทุกคนถ้าเราเก็บไว้อีกหน่อยนะของที่เราเก็บไว้เนี้ยเป็นของมีค่าเลยแหละ เป็นของหายากเป็นของมีค่ามีราคานะคะ10 บาท2541นะคะจำนวนผลิต60,200ขออภัยค่ะ980,000เหรียญนะคะ2541รับซื้อเหรียญละ60 บาท ต่อมาเหรียญที่2 10 บาท2542มีไหมหนอ10 บาท2542ค่ะ รับซื้อเหรียญละ20 บาท ขออภัยนะคะป้านาถจะต้องไปหา2542มาให้ ดูจะได้เห็นด้วยพูดไปคุยไปจะได้เห็นของเนาะถ้าพูดแล้วไม่เห็นของท่านอาจจะนึกไม่ออก นึกภาพไม่ออกอะว่าเหรียญไหนใช่ไหมคะ2542ก็ได้โอเค ค่ะถ้าพูดแล้วไม่เห็นของจริงอ่ะจริงนะหลายคนนะป้านาก็อีกคนนึงถ้าพูดแล้วไม่เห็นของจริงจะนึกไม่ออกว่าเป็นยังไงวะเนี่ยค่ะ10 บาท 2542นะคะรับซื้อเหรียญละ20 บาทดูพศอย่างเดียวจริงๆค่ะนะคะเสียเวลาพลิกดูพศนิดนึงก่อนใช้ไปค่ะไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากมายนะคะดูพศ2542รับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะดูเพียงพศจริงๆค่ะ ไม่ต้องดูจุดตำหนิตรงไหนเลยนะคะเจอ2542ส่งขายป้านาถได้ค่ะ20 บาทหรือร้านไหนขายซื้อที่เกิน20ก็ส่งขายร้านเขาได้เลยค่ะ2542แล้วก็จะมีอะไรอีกอะ2534เนาะในราคาเหรียญได้20 บาท10 บาท2534รับซื้อเหรียญละ20 บาท34อันนี้มีไหมตรงนี้ไม่มีป้านาถต้องหาตัวอย่างเหรียญมาให้ดูท่านจะได้นึกออกไม่ใช่อะไรเดี๋ยวพ่อพูดอย่างเดียวนึกไม่ออกหรอกว่าเหรียญลักษณะไหนแบบไหน นะคะเพราะบางคนเห็นเหรียญที่มือเขาที่อยู่ในมือเขายังเรียกไม่ถูกเลยว่าเขาเรียกอะไรนะคะเข้าใจผิดกันอยู่เรื่อยเลยป้านาถบอกเหรียญพศเนี่ยเขายังเอาเหรียญหมุนไอเหรียญที่ระลึกอะที่ตรงพศมาขายให้ป้านาถป้านาถบอกมันไม่ใช่อันนั้นเขาเรียกที่ระลึก นะคะถ้าพศก็คือเหรียญหมุนเวียนแบบนี้ เนี่ยค่ะต่อมาพศ2534เหรียญ10 บาทสตางค์ทอนพศ2534รับซื้อเหรียญละ20 บาทดูเพียงพศเท่านั้นค่ะเจอ2534ส่งขายได้เลยค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละ20 บาทพศ2534นะคะจำนวนผลิต1 ล้าน 1 1เมื่อกี้42ป้านาถยังไม่ได้บอกเนาะ34 1,380,600 เหรียญเนี่ยค่ะจำนวนผลิตนะคะ1,300,000ก็ถือว่าไม่เยอะนะ1,300,000ส่วน2542เมื่อกี้จบไปอ่ะนะคะจำนวนผลิตป้านาถไม่ได้บอก2542ไม่ได้รับซื้อเหรียญละ20 บาทจำนวนผลิต1 ล้านกับ 30,000 เหรียญเท่านั้นนะคะ1 ล้านกับ 30,000 เหรียญส่วน2534จำนวนผลิต 1,380,600 เหรียญค่ะ รับซื้อเหรียญละ20 บาทนะคะ2534 2534แล้วก็มา2543เขาสลับกันนะคะ34กับ43 10 บาท2543จำนวนผลิต 1,66,600 เหรียญนะคะ6 จำนวนผลิต 1,666,000 เหรียญ2543ค่ะรับซื้อเหรียญละ15 บาท ดูพศอย่างเดียวจริงๆค่ะ2543นะคะเจอพศนี้ค่ะส่งขายได้เหรียญละ15 บาทจาก43แล้วก็มาต้องหาเหรียญมาดูมา ประกอบการสนทนา10 บาท25อันนี้เป็นพระเศียรใหญ่เลยนะคะเนี่ยค่ะรุ่นนี้นะคะ10 บาทปี2553 เหรียญ10 บาทสตางค์ทอนพศ2553รับซื้อเหรียญละ15 บาท ดูพศเท่านั้นค่ะ2553จำนวนผลิต 1,953,000 เหรียญก็เกือบ2 ล้านเหรียญนะเนาะเกือบ2 ล้านเหรียญ ค่ะ รับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะทวนอีกรอบนะว่าพศไหนเท่าไหร่นะคะ10 บาท2531 500ถึง 1,000 10 บาทปี2541 60 บาท10 บาทปี2542รับซื้อ20 บาท10 บาทปี2534รับซื้อ20 บาท10 บาทปี2543รับซื้อ15 บาท10 บาทปี2553ในมือนี่เลยนะคะรับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะ หลายคนก็ถามว่าแล้วจะขายได้ยังไงติดต่อได้อย่างไร ช่องทางติดต่อตอนนี้ป้านาถมีเยอะมากถ้าใครบอกว่าติดต่อป้านาถไม่ได้นี่ แสดงว่าเขาไม่ได้ดูคลิปป้านาถเลยนะคะเขาไม่ได้ดูคลิปป้านาถเพียงแต่มาดูคลิปเดียวแล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะช่องทางการติดต่อป้านาถจะตอนนี้วิธีการติดต่อป้านาถจะให้เยอะมากใต้ลิงก์ใต้คลิป นะคะจะมีลิงก์ แอปที่ให้ติดต่อแล้วก็มีเบอร์โทรมีนามบัตรนะคะ2 ใบ 3 ใบก็แนบไปค่ะ ติดต่อง่ายค่ะป้านาถตอนนี้นะคะติดต่อได้เพราะมีทีมงานค่ะไม่ใช่อะไรป้านาถ มีน้องๆเขามาช่วยนะคะมีทีมงานคอยรับโทรศัพท์ให้ค่ะแล้วก็คอยรับซื้อเหรียญก็มีคนช่วยนะคะตอนนี้มีทีมงานช่วยค่ะติดต่อได้แล้วนะคะหลายคนบอกโทรไม่ได้โทรเบอร์ทีมงานค่ะ จะเขียนว่าเบอร์ทีมงานป้านาถนะคะเบอร์ทีมงานนะคะนั่นนะรับเลยแต่โทรหาป้านาถเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้รับนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ